ก็มีข่าวแว่วๆมาว่าหยางหยางนักแสดงหนุ่มสุดหล่อชาวจีน วัย สามสิบสอง ปี จะมารับบทจั่นเจา ในซีรีส์จีนเรื่องใหม่ จั่นเจา Adventure การผจญภัยของจั่นเจา มาเอาใจช่วยกันนะคะว่าหยางหยางจะลบภาพเหอเจียจิ้ง นักแสดงหนุ่มชาวฮ่องกง ต้นฉบับจั่นเจา องครักษ์ของเปาบุญจิน ออกไปได้หรือไม่นะคะ แต่เชื่อว่าหยางหยางจะเป็นจั่นเจาในเวอร์ชั่นที่ใครหลายคนประทับใจแน่นอนค่ะ